สีเขียวเขียวมีเม็ด
ฝรั่งฝรั่ง
เล็กๆ
ฝรั่งแอปเปิ้ล
ถูกต้อ
เย้
งงับ
ปูปู
งับ
วันวันวัน
จักรยาน
ไม่ใช่จักรยานพี่วินขี่อะไรพี่วิน
มอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์ถูกต้องเวลาหม่ามีต้องพิมพ์งานต้องพิมพ์กับอะไรครับพิมพ์เล่นอินเทอร์เน็ตได้ด้วยอะไรนะข้ามข้าม
เหมียว
แมว
เหมียวตา
ก็อดซิลล่า เป็ดเป็ด
แหลมแหลมบินไปในท้องฟ้าเลยถูกต้อง
จรวด เย้
เมื่อกี้นะพุทธตอบเร็วมากเลย
รู้ไหมว่ามีอะไรที่เร็วกว่านพุทธอีกเร็วกว่านี้ก็
AIS
โอ้ AIS เครือข่ายมือถือที่เร็วที่สุดในไทยการันตีด้วยรางวัลระดับโลกจาก Ookla
AIS ที่1ตัวจริง
เครือข่ายที่เร็วที่สุดในไทย
AIS
ถูกต้อง
เย้